เฮ้ย ใครวะน่ะ เอ็งมาทำอะไรวะนะ เฮ้ยเรามาทำอะไรเนี่ยโอ้ทำมาผุบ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 พี่ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้
เช็คลมยางให้หน่อยครับ
อ๋อจะมาเช็คยางใช่ไหมอ๋อวันนี้เราเอารถมาเข้าสู่บริการเพื่อที่จะเช็คยางใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้อง
พี่ครับ
ว่าไงน้อง
ผมสอบถามอะไรหน่อยสิ
ได้เลย
คือรถผมเนี่ยวิ่งไปแล้วห้าหมื่นกิโล
อือฮึ
สมควรเปลี่ยนยางหรือยังครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าแล้วก็อธิบายอย่างละเอียดให้ฟังเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เรามาดูนะครับ วันเดือนปีผลิตของยางนะครับว่ายางเส้นที่น้องใช้อยู่เนี่ยนะครับหมดอายุหรือยังนะครับยางมอเตอร์ไซค์นะครับจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สองถึงสาม ปีเท่านั้นนะครับดูจากข้างยางนะครับจะเป็นวงลีลีนะครับจะมีตัวเลขด้วยกันสี่ตัวนะครับสองตัว แรกนะครับจะเป็นสัปดาห์ปีที่ผลิตนะครับแล้วก็สองตัวหลังจะเป็นปีคริสตศักราชที่ผลิตของปีนั้นๆนะครับก็อย่าเกิน สองถึงสาม ปีนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสะพานยางนะครับสะพานยางจะเป็นตุ่มเล็กๆนะครับอยู่ระหว่างร่องยางถ้ายางสึกถึงสะพานยางก็สมควรเปลี่ยนเช่นกันนะครับสุดท้ายนะครับก็ดูสภาพภายนอกของยางนะครับว่ามีรอยแตกร้าวรอยขีดข่วนนะครับหรือว่ารอยเจาะลึกหรือสภาพยางบวมเนี่ยอันนี้ก็สมควรเปลี่ยนเช่นกันนะครับพี่ว่าสภาพยางของน้องนะครับสมควรเปลี่ยนนะครับหนักเอาการเหมือนกันครับ
โห ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมรบกวนพี่เปลี่ยนยางให้ผมหน่อยนะครับ
ได้เลยน้องก่อนเปลี่ยนยาง ถ้าเกิดชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe See First หรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของเราบริการประทับใจถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ